ไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็เราไปเริ่มคลิปกันเลยไป
อัดจอกดละ ไป เริ่มเข้ากันเลย ไหน Murder Let's go
เอ๊ะเดี๋ยวได้เป็น innocent แล้วเว้ย
อ่ามาไอ้สัตว์ได้เวลาฆ่าคนเว้ยได้เวลาฆ่าคนเว้ย เฮ้ย
อะไรก็เล่นได้วะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยอ่ายังก่อนยังก่อน
อ๋อ
เฮ้ยนี่นี่ยังก่อนยังก่อนพูดเลยอุ้ยเชี่ยตรงนี้ศพเต็มเลยสัตว์
เดี๋ยวซ้ำ ยัง
เฮ้ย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 เชี่ย
เออ
ทางตันทางตัน
กูเชื่อไปแล้วใช่ไหม
ไอ้นี่ไอ้นี่
อะไรกันวะ
ไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ย
เชื่อเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยแม่ง แม่งพีปุ๊บอะแม่งกระโดดมาตรงหน้ากูอะไอ้เหี้ย แล้วก็ไอ้เหี้ยอับดุลนั่นน่ะแม่งโดดมาตีตาย ไอ้เชฟจุ๊บอะไรแล้วไม่รู้
โอ้โห CoCoNutKunG เองครับสวัสดีครับผม
เฮ้ยอยากรู้เนี่ย
The bedroom ใช่เพื่อน
ออกมา
วัดเปล่าเจวัดเปล่า
วัดเปล่าวัดเปล่าเอ้ยวัดเปล่าวัดเปล่าวัดเปล่าเอ้ยวัดวัดเปล่าเฮ้ย
โอ้ อะไรเว้ยวัดเปล่า
เฮ้ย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 
เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ไม่ถึงนะไม่ถึงนะมันไล่ผีไม่กินเนี่ย มันไล่ผีไอ้พี่
ตัว
เมื่อกี้มันไล่ผีข้างหลังเลย
ตัวอะไรวะ
ไอ้นี่มันมีหมวกสีแดง หมวกสีแดง
เอ้ามีศพตายตรงนี้ หมวกสีแดง
โอ้โหเดียวกูไม่มั่นใจมันถือแบบเดียว กูลืมไงกูเลยหนีมา
ๆไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นก็แดงไอ้เหี้ยนี่ก็แดงชิบหาย
ปับเอ้ยไอ้เหี้ยตกใจ แดงสองเลย
นี่เรามาดูนาย
อีกสามเหรียญอีกสามเหรียญ
เอาเอาไอ้เหี้ยกูเราจะดูไอ้ไอ้ดูไอ้เหี้ยพี่เนี่ยไม่มีเพื่ออ๋อไม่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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เอาทางตัน
ไม่ไม่
Monday left me broken. Tuesday I was through with hoping. Wednesday my empty arms.
เอาเดี๋ยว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 ทางตัน
ตันเลยสวยสวยสวย โอ้โหเฮียกูเป็น
จะมาเล่นได้เนี่ย
โอ้ยแก
เป็นฆาตกรแบบนี้กูไม่ดีใจไหมสัตว์ โอ้โหไอ้เฮีย โอ้โห
ตัวใหญ่เลย
ไปบ้างเดี๋ยวบ้าง
โอ
เดี๋ยวบ้าง
้
เดี๋ยวบ้างเพื่อน
มาดิมาดิมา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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาดิสัตว์
ไอสัตว์ยิงไม่ทันแล้ว
เฮ้ย
อะโดโหไอ้เหี้ยกล้องไอ้สัตว์ เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
เออ
เออเออ
ลุงโฮ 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 เอ็น พี ซี เป็นเปล่า
เออ นี่พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่านี่หว่าใช่ป่ะ
ไอ้
เฮ้ย
โอเคอ่า
เหี้ยลุงโฮ ไอ้ลุงโฮ
อ้าวเฮียกำลังจะบอกเลยคนไม่อยู่กับเราแม่งอ้าวเฮียแม่งคนไม่อยู่กับเราแม่งตายแล้วด้วยไอ้เหี้ยใครเนี่ย
อ่าฮะ โอ้ยนัวนัว
ไอ้เหี้ย กูโดนลุงโฮโซโล่ไอ้สัส
นัวจัด
อ่ะบัวเขาเนี่ยเนี่ยไอ้เฮียนี่แหละเออเนี่ยแหละ
เนี่ยเหรอ
อ่ะ
ตอนกูเห็นมันแบบ
รอดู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 
ไอ้กูกล้องจอปิดอยู่สามคน
รอดู
เฮ้ยมันเนียนมันเนียนนี่มันเนียน
รอรอรอดูอยู่รออยู่
เฮ้ยหรือว่า
ไอ้ซอมบี้วิ่งไอ้เนี่ย
อ่า
ว่าเสียงพวกข้างเราเปล่า
รอดูรอดูรอดูอาจจะอาจจะมีที่อะไรที่ชัดเจนมากกว่านี้
ฮะ ไม่ใช่ ผมไม่เจอกับพี่ไม่เจอ
มันต้องชัดเจนมากกว่านี้พี่ชัดเจนแบบแจ่มแจ้มพี่
เอาซอมบี้ตาย ไม่ได้ ซอมบี้ตัวระเบิดไปแล้ว
โอ้โหโอ้ ไอ้เหี้ย อื้อหือเสียวสันหลังเลยกูนี่เสียวสันหลังเลย
ไปหาไหน
เฮ้ย
อาเรียวะเนี่ย
เฮ้ยอาเรียลูกใครเดิน
เฮ้ย
อาเรียวเนี่ยอาอาอาเรียวะเนี่ยไอ้เหี้ยใช่ไอ้เหี้ยนั่นมะเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะอาเรียวกลายเป็นอาเรีย
ตามไปเลย เฮ้ย
เออ
สืบแบบโป้งเหี้ยขี้แตกตายหมดดงอ่าไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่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 
ผมจะปลอดภัย ปลอดภัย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 
อุ้ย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 
เอามันปลอดภัย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ย
เออ ไอ้เหี้ยมันหากู มันมาหากู ไปฆ่า
โอ้ยเหี้ย
ตอนที่กูวิ่งผ่านมีธนูอยู่
เหี้ยนักสืบกูแม่งสมองลิงไอ้เหี้ย
มันเก็บไปแล้วเหรอเออมันเก็บไปแล้วดิ ไอ้เหี้ยคิวคนจะถึงไม่วิ่งสวนกู
โอ้โหว้าวว้าวมันไล่กูแล้วไอ้เหี้ยมันไล่กูแล้ว
หลับ ไอ้เหี้ยเหี้ย
ไม่ได้
เหี้ย
โอ้โหพี่สาวเขาเดินตามหลังแบบว่าโอ้โห
ไอ้ยาเราจะไปไกล
อ่ะโอเคโอเคไม่ใช่ไม่ใช่พวกเราแล้วไม่ใช่พวกเราแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกูค้าง กูค้าง โอ้กูรู้แล้วใครเป็นกูค้างก็ดี ผมไม่บอกแล้วกันเพื่ออรรถรส
โอเคได้ กูอยากได้อรรถรสเนี่ย ผมบอกก็ได้อรรถรสไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เอาให้ไวเลยพี่สา
ตามพี่เลยพี่นะ ตามพี่เลย
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง วิ่งไฟไหม้วิ่งวิ่งหอกตันวิ่ง
ไอ้เหี้ย
ไอ้ฟันกูกูจะหลุดไอ้เหี้ย
เอาละมันเริ่มไม่ติดแล้วเฮ้ยฆาตกรตัวนี้เล่นติดเกมเหรอโอ้โหไม่มาเลย
กูแบบ ไอพีไม่พูดเลยว่ะเฮ้ยพีเป็นปะเนี่ยพีเป็นปะวะเฮ้ย
เหี้ยอะไร
ไอพี่เหรอ
กูเล่นเคาน์เตอร์ไฟกูอยู่ไอ้เหี้ยไอ้เราลงแรงอยู่เนี่ย
เออ ใช่ป่ะเอาดีๆมีสองเครื่องเนี่ย
อ๋อไอ้ยี่นี่สงสัยกู แต่ฟังไม่เห็นใครตาย
กูกูตายไง
ยิงเลยยิงเลย
ยิงกัน
เออ
ยิงกันเอง
เอ้ยเพื่อนอยู่คนเลย อันนี้พี่สาว
อ่ะอ่ะรอฟังเสียงรอฟังเสียงอ่ะมารอฟังเสียงมาวัดใจวัดใจมาวัดใจมาสูตรวัดใจสูตรวัดใจ
ใช่ปะ
นี่มามา
แต่ปีใหม่เยอะ
สี่แต่สี่จะตัวเออโอ้ยเฮียอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
เออ เออ
เฮ้ยเยอะ
อ่ะไอ้นี่เริ่มเยอะแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เยอะจัดเลย
กูต้องหนึ่งในพวกเราไอ้เหี้ย กูว่าไอ้ก๊อตจีเป็นไปได้ไอ้ก๊อตจีเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงเลย
มีไอ้ควาย ปันกูดิ
ไม่มีกูไม่ได้
โอ้ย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 เชี่ยผ่านวะโอ้ยโอ้ย
ปันผมดิ เป็นใช่ไหมไอ้เหี้ย
ไอ้ไก่
เป็นเป็นเหรอเป็นเป็นใช่ปะ
ไอ้ดีต้มอ่ะ
มึงอีกแล้วเหรอ
นี่
ไอ้ผีโอ้โห ไอ้สัตว์อืม ใหญ่กูได้เป็นนะมึง
โอ้ยใหญ่ เว้ยเป็นเหี้ย
ตอนนี้นะไอ้เหี้ยเป็นปุ๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวนะฮะ
เดี๋ยวนะพี่ เมื่อตอนแรกกูหันไป
ไม่เราใครตาย
ไม่ใช่กู ไอ้จะตี ไอ้นักสืบงาน ยิงสามสวน
อาจารย์เองตัวเอง
ยิงมัน
อุ้ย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 เดินไม่ติด
ไอ้เชี่ยวิ่งไอ้เชี่ยวิ่ง
ไหนมึงเมื่อกี้ใครมีนักใครใครเป็นนักสืบใครเป็นนักสืบเดี๋ยวกูยิงให้
พี่สายไงเชี่ยยิงกูตามแล้วนะ
ตายยิงไอ้ตีอ่ะ
เอ้ยอยู่ไหนอ่ะ
เออ
โอ้โห
แล้ว
ผมครับ
ยากเกินไอ้เหี้ย ยากยากกันเองด้วยไอ้สัส
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้มึงเป็นปะเนี่ยเดี๋ยวนะไอ้หัวฟ้ากูเห็นมันเห็นดาวแบบแบบเดี๋ยวนะ ชื่อวะเนี่ย
เอ้ยกูเห็น กูเห็นภาพแล้วแต่เชียงเมื่อกี้กูเลยตกใจตาที่เลยเมื่อกี้
ใช่ปะกูจะตาถั่วมัน ไปไปกล้องวงจรปิด เฮ้ยเชี่ยกูตกนะ ตัดแพ้ซูมแม่งหมด โอ้ยเชี่ยวิ่งตรงแปลกๆในเชฟอะเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ จริงวะเนี่ย ไม่ออกมาเชฟไม่น่าเป็นหรอกเกมเนี้ยโถู จะเป็นได้ไง หัวใจไป ยังตามมาติด ก็ผมไปเกิดใหม่แล้วพี่
เนี่ยพี่พี่เห็นศพตรงนี้ปะพี่เห็นศพตรงสะพานตรงนี้ปะตรงกลางเนี่ยเออเนี่ยพี่เดินไปตรงศพตรงนั้นน่ะน่ะศพนั้นนะพี่ อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูเห็นมีคนที่ตกน้ำ